ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ฉูเสียละครับซัมเมอร์ 2022 ชูสไลครับทางการลีสคว้าปีกโคลอมเบียเสริมทัพรายที่ 6 เสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับลีสยูไนเต็ดดึงหลุยส์ซิเนสเตล่าแนวรุกโคลอมเบียมาร่วมทัพเรียบร้อยส่งผลให้เป็นแข้งใหม่รายที่ 6 ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วล่ะครับลีสยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญาคว้าตัวหลุยส์ซินิสเตราปีกทีมชาติโคลอมเบียมาจากเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับโดยซินิสเตราในวัย 23 ปีซึ่งเล่นทีมชาติโคลอมเบียไปแล้ว 5 นัดเซ็นสัญญากับยูงทองเป็นเวลา 5 ปีนะครับหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ขณะที่ค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ราว 23 ล้านปอนด์หรือประมาณ 989 ล้านบาทละครับซินิสเตล่าทำงานอย่างโดดเด่นให้กับเฟเยนูร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับด้วยการกระทุ้งไปถึง 23 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์รวมทั้งช่วยให้ทีมผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก่อนจะแพ้ให้กับโรม่านะครับทั้งนี้ซินิสเตราเป็นแข้งใหม่รายที่ 6 ของลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเบรนแดน แอรอนสัน ลาสมูทคริสเตนเซน มาร์คโรกา ดาโกกีอาบี และก็ไทเลอร์อาดัมส์ล่ะครับ ชูสละครับมาแล้วดอร์ทมุนด์เปิดตัวเอาแลให้เสื้อเบอร์ 9 สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับเหล่าสาวกเสือเหลืองเพราะว่าล่าสุดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดตัวเซบาสเตียนเอาแลหัวหอกคนใหม่ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเรียบร้อยพร้อมยกเสื้อเบอร์ 9 ให้ทันทีนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวเซบาสเตียนเอาแลกองหน้าร่างโยงทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยอดีตหัวหอกเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวัย 28 ปีจะลดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นซิกนาลอิดูนาพาร์คถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 ส่วนเรื่องค่าตัวไม่มีการเปิดเผยนะครับแต่ตามรายงานข่าวของสื่อต่างๆก็ระบุว่าค่าหัวของเอาแลอยู่ที่ 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,295 ล้านบาทนะครับนอกจากนี้เสือเหลืองยังระบุว่าเอาแลซึ่งฤดูกาลก่อนกระทุ้งไป 34 ประตูจากการลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์รวมทุกรายการ 43 นัดจะได้สวมเสื้อของดอร์ทมุนด์หมายเลข 9 แทนที่ของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ยอดดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ที่ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แหละครับ สำหรับเอาแลถือเป็นแข้งใหม่รายที่ 7 ของดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากนิคลาส ซูเลอร์ นิโก้ ชลอตเตอร์เบก คาริม อาเดเยมี ซาลี ออสคาน อเล็กซานเดอร์ เมเยอร์ แล้วก็มาเซล ลอตกาแหละครับ ทางนี้การย้ายซบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถือเป็นการคัมแบ็กสู่เวทีบุนเดสลีกาเยอรมันสำหรับเอาแลหลังจากที่เจ้าตัวเคยไปเล่นให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงระหว่างปี 2017 ถึง 2019 นะครับ ชูซะแล้วครับแข้งใหม่รายที่ 2 บาร์ซ่าเปิดตัวคริสเตนเซนทางการ บาร์เซโลนาทีมดังจากลีกกระทิงดุได้แข้งใหม่รายที่ 2 ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามมาติดๆนะครับหลังจากประกาศสัญญาคว้าตัวอันเดรียสคริสเตนเซนเซนเตอร์ฮาฟของทีมเชลซีซึ่งย้ายสังกัดแบบไม่มีค่าตัวนะครับอันเดรียสคริสเตนเซนดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กในวัย 26 ปีปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่สิงห์บลูส์ยื่นให้เนื่องจากต้องการรอให้หมดสัญญาเพื่อย้ายมาค้าแข้งกับบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวนะครับ และในที่สุดทีมดังแห่งแคว้นกาตาลันก็แถลงข่าวสัญญากับคริสเตนเซนไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2026 พร้อมตั้งค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่ 500 ล้านยูโรหรือประมาณ 18,785 ล้านบาทหลังจากสโมสรเปิดตัวฟรองเกสเย่มิดฟิลด์คนใหม่ไปก่อนหน้านี้ซึ่งย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวเช่นเดียวกันหลังจากดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไม่ต่อสัญญากับ AC มิลานนะครับทั้งนี้คริสเตนเซนถือเป็นเด็กปั้นของสิงห์บลูส์โดยตรงซึ่งลงเล่นให้กับทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอนไปทั้งสิ้น 161 นัดและได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและก็แชมป์สโมสรโลกกับเชลซีนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ